วิวงามงามพี่น้องพาทิยโตทิดโตสวยงามยิม่าสีขาวพาิดสีแอรตอย่าวินเลียนดีอนาดนนี่ต้องใฮ้ยนรุดเขาอันนั้นเนี่ยยังกถ้าเป็นมาหน้งกันเทศสก เทสบาละนาะพี่น้องคำว่าเกตเกตบี่มาออกไอยงพ้ออันนั่นที่มาตรงเสียงเนี่ยอันคีว่าไหนเนี่พี่นออมันกลเดยตัวไรตัวไรและเนาะแตเป็นฝนโตเซ็งเมือบมงนี่ยพี่นอะเหมือนคำเหมันยายไปอืดๆพี่เนออ